สิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับมุ้งจีบที่คนขายไม่เคยบอกคุณ หรืออาจจะเคยบอกแต่เราจำไม่ได้นะครับ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพูดให้ได้ฟังกันครับ อันดับแรกนะครับผม มุ้งจีบนะครับผมอัตราการเสียนะครับผมมีมากกว่ามุ้งแบบบานเปิดธรรมดานะครับถึง ยี่สิบเจ็ด เท่า เหตุผลก็เพราะว่ามุ้งจีบนะครับผมมีชิ้นส่วนเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับก็คือมีทั้งเฟรมมีทั้งข้อต่อมีทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ชิ้นครับ แต่นะครับผมในขณะที่มุ้งแบบธรรมดาครับมีแค่กรอบแล้วก็ตัวมุ้งเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนประกอบของมุ้งจีบเนี่ยมันมากกว่ามุ้งธรรมดาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการเสียของเขาเนี่ยก็จะมากกว่ามุ้งธรรมดาเช่นเดียวกันครับมุ้งจีบครับวิธีใช้เนี่ยควรจะใช้เมื่อตอนที่เราต้องการที่จะใช้งานเท่านั้นนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำการปิดหน้าต่างแล้วก็ปิดมุ้งจีบเนี่ยซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งมันเกินความจำเป็นนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเราปิดหน้าต่างเนี่ยมันก็ปิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกางเจ้าตัวมุ้งจีบเนี่ยมาใช้งานอีกครั้งหลังจากเราปิดหน้าต่างครับก็คือทำให้เราสามารถที่จะลดการใช้งานของเจ้าตัวมุ้งจีบลงได้ครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืดอายุเจ้าตัวมุ้งจีบของเราได้ครับเหตุผลต่อจากข้อเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดว่าบานไหนนะครับผมหน้าต่างบานไหนเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้งานในระยะเวลานานๆนะครับผมหากเราปิดค้างไว้นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าตัวมุ้งจีบครับมันเป็นมุ้งที่ถูกพับอยู่แบบนี้นะครับผมถ้าเกิดเรากางไปเนี่ยจนมันเต็มความสามารถของมันนะครับเจ้าตัวมุ้งเนี่ยมันจะคลายตัวครับผมพอมันคลายตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทิ้งไว้นานครับเจ้าตัวมุ้งเนี่ยมันจะคลายตัวเวลาที่เราเนี่ยจะเก็บมันนะครับผมมุ้งเนี่ยจะเกิดอาการฟูครับอาการฟูก็คือว่าเจ้าตัวมุ้งเนี่ยมันคลายตัวแล้วเวลาที่เราปิดไปเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะปิดเท่าแบบเดิมที่เราเคยติดตั้งมานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้อที่แล้วก็คือว่าเปิดหน้าต่างเมื่อไหร่นะครับค่อยใช้เจ้าตัวมุ้งจีบครับไม่ใช้นะครับก็พับเก็บมันให้เรียบร้อยนั่นเองครับที่การบำรุงรักษาอีกข้อหนึ่งนะครับผมก็คือทุกระยะเวลานะครับ สองถึงสาม เดือนนะครับคุณควรจะฉีดพวกน้ำมันอเนกประสงค์นะครับพวกโซแนกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับไปตามชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมตามรางตามอะไรพวกนี้นะครับของเจ้าตัวมุ้งจีบครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของเจ้าตัวมุ้งจีบนั่นเองครับ มุ้งจีบนะครับผมบานยิ่งใหญ่นะครับโอกาสในการเสียเนี่ยยิ่งเยอะกว่ามุ้งตัวบานเล็กๆครับเหตุเพราะว่ามุ้งจีบแบบนี้นะครับผมมันจะไม่มีพวกแกนกลางนะครับผมเสริมความแข็งแรงเหมือนกับมุ้งธรรมดาครับในขณะที่มุ้งลวดแบบทั่วๆไปนะครับผมถ้าเกิดคุณแบบธรรมดาเนี่ยเขาสามารถที่จะเสริมโครงตรงกลางเนี่ยเพื่อสร้างความแข็งแรงได้ครับแต่ด้วยลักษณะของเจ้าตัวมุ้งจีบครับมุ้งเนี่ยเขาพับเก็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีแค่เฟรมบนกับเฟรมล่างแล้วก็เฟรมด้านข้างเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบานยิ่งใหญ่นะครับผม เวลาที่เราเปิดปิดใช้งานเนี่ย มันจะมีการสั่นนะครับผมค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่ามันไม่มีโครงตรงกลางช่วยในการเสริมความแข็งแรงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดใครใช้มุ้งจีบนะครับก็ควรจะระมัดระวังในการใช้งานนะครับแล้วก็หมั่นดูแลรักษาเพื่อให้อายุของมุ้งจีบเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนั่นเองครับอีกข้อหนึ่งนะครับผมการติดตั้งมุ้งจีบนะครับผมไม่ควรจะ ลื่นมากจนเกินไปนะครับผมเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าตัวมุ้งจีบเนี่ยมันมีการเปิดเข้าเปิดออกที่ง่ายจนเกินไปครับนั่นก็หมายความว่าเจ้าตัวมุ้งของเรานะครับผมจะมีโอกาสที่จะกระพือนะครับผมกระพือก็คืออย่างนี้นะครับผมก็คือมันจะไม่มีแรงต้านนะครับเวลาที่ลมพัดแรงๆเนี่ยมันจะมีการกระพือนะครับผมมันทำให้เกิดช่องว่างหรือว่าเกิดความเสียหายกับเจ้าตัวมุ้งจีบได้เพราะฉะนั้นนะครับการติดตั้งนะครับควรจะให้กำลังตึงกำลังพอดีนะครับตรงนี้เพื่อให้เวลาที่ลมพัดเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการกระพือนั่นเองครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ